สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random นะคะ มีหัวข้อ topic ที่ว่าใครที่ตอนนี้กำลังคิดถึงคุณหนักมากนะคะ และเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครคนที่คิดถึงคุณหนักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะ วันนี้จะใช้เป็นไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ เอ่อ ก่อนอื่นขอเปิดอ่านไพ่ข้อความก่อนดีกว่านะคะ เราจะไม่ได้เช็คพลังงานของคุณนะคะ คลิปนี้ ขอมาดูข้อความของคนคนนั้นนะคะ คนที่เขาส่งสัญญาณมานะ บอกว่าคิดถึงคุณหนักมากเลยนะคะ แล้วทำไมเขาไม่ทักหา เออ นั่นสิ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่คุณไม่รู้จักหรือ เอ่อ ห่างไกลกันไม่มีเวลาก็ได้นะคะ เอ้า เขาบอกว่าเขากลัวที่จะติดต่อคุณนะคะ อ่า ทะเลาะกันอยู่หรือเปล่านะ อืม ไพ่กลับหัว เขาบอกว่าคุณคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขานะ อุ๊ย ติดมาสองใบ เดี๋ยวเอาเลยแล้วกันนะคะ โอ้ เขาหวังว่าเขาจะทำดีกับคุณมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ อืม คนที่คุณอาจจะมีประเด็นมีปัญหากันหรือเปล่านะคะ เขาอยากที่จะกลับมา อ๋อ นี่เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณบ่อยๆนะคะ เขาคิดถึงคุณจริงๆนะคะ มา เดี๋ยวเขาขอใบใต้สำรับใบสุดท้ายหน่อยอีกใบหนึ่งนะคะ โอ้ คนคนนี้พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นนะ เพื่อคุณ อืม เขารักคุณมากเลยนะคะ คลิปนี้แรนดอมนี้เป็นของใครกันนะคะ ใครคือผู้โชคดีนะที่คนนี้คิดถึง แต่ดูจากข้อความแล้วน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกันแน่นอนนะคะ ตอนนี้ที่ไม่พูดไม่คุยกัน คนคนนี้เขาเป็นใครคะ ขอดูตัวตนของเขาหน่อย เขาเป็นใครมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เดี๋ยวจะให้ไพ่ทาโร่นะคะ บอกมาให้หมดเลยนะ โอ้ ใบแรกมาก็เป็นเดอะมูนเลย คนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ คนคนนี้ เอ่อ พูดถึงเรื่องคิดถึงนี่ก็คิดถึงคุณจริงๆนะนี่ ใบแรกขึ้นมาเป็นเดอะมูนเลย ตอนนี้วินาทีนี้นะคะ ที่คุณเข้ามาเขาคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงคุณหนักมากจริงๆนะ อืม ตัวตนของเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่บอกถึงความคิดถึงอะมันเป็นห้วงอารมณ์อะ ใบแรกขึ้นมาแม่หมอก็สตันเลยนะคะ มา ใบที่สอง เอาเจ็ดดาบ เจ็ดดาบ The Moon เจ็ดดาบ The Moon อืม ปริศนาอีกแล้ว <laughs> พลังงานเป็นปริศนาอีกแล้วนะคะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะแอบรักคุณอยู่ เขาแอบรักคุณอยู่ คุณอาจจะไม่รู้ หรือคุณอาจจะรู้ก็ได้นะ เขาอาจจะเคยมาจีบคุณ เคยมาสารภาพรักกับคุณ หรือเคยแสดง อะไรให้คุณรู้แล้วว่าเขาอะรักคุณ แต่คุณอาจจะ ปฏิเสธเขา หรือไม่เชื่อใจเขา หรือมีความหวาดกลัวเขาก็ได้นะ คนคนนี้ แต่เขาก็ยังรักคุณ เขาก็ยังคิดถึงคุณ ถึงจะเป็นอย่างนั้น เป็นไปได้ว่าคนคนนี้คือคนที่ เขาแอบชอบคุณนั่นเอง เด่นมากๆนะ คนที่เขาแอบชอบคุณแล้วคุณปฏิเสธเขาอะ เด็กถือถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะชอบเสียงดนตรีนะคะ อยู่ในที่ที่เป็น ทะเลทราย อืม มีแม่น้ำ ดูพระอาทิตย์ตกดิน มีนกอะไรอย่างนี้นะ เขาอาจจะชอบนั่ง เอ่อ นั่ง คิดถึงคนที่นั่งเหม่อ นั่งเหม่อริมแม่น้ำ ดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ฟังเพลง เขาอาจจะเล่นดนตรีเป็นก็ได้นะคะ แล้วก็คิดถึงคุณ ดู ดูลึกซึ้งมากๆนะ The Hierophant อืม The Hierophant คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมาก โดยเฉพาะความเชื่อแล้วก็ศาสนา โอ้ เป็นต่างชาติเลยนะคะนี่ มีโอกาสเป็นต่างชาติสูงมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีอายุที่แตกต่าง เขาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เด็กถือถ้วย อายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็ อาจจะนับถือศาสนาอะไรที่แตกต่าง หรือมีภาษาที่แตกต่าง มีวัฒนธรรมที่แตกต่างอ่ะ คนคนนี้นะ ไพ่มันขึ้น The Moon แล้วก็เจ็ดดาบ เป็นเปอร์เซ็นต์ของคนที่คุณ อาจจะยังไม่รู้จักเขา แบบชัดเจนแบบเต็มที่นะคะ แล้วมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมา ถ้าใครที่มีแฟน มีคนรัก คนรักของคุณก็คิดถึงคุณนะคะ แต่ไม่เท่าคนที่เขาแอบชอบคุณนะเนี่ย อ๋อ The Wheel of Fortune คนคนนี้รอเวลา รอเวลาที่คุณจะเปิดโอกาสหรือ จะได้มีโอกาสเข้าหาคุณอะ เขายังมีความหวังนะ คนคนนี้มีความหวัง ลึกๆ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขา คนคนนี้อาจจะมีความเชื่อในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิต คู่คนที่ใช่ ด้ายแดง อะไรแบบนี้นะคะ และเขาก็คิดว่าคุณคือคู่ของเขาด้วย เขาแอบเฝ้าคอยมองคุณอยู่ จากที่มืด อืม คนคนนี้อาจจะอยู่ในชีวิตของคุณประมาณ หนึ่งปี เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปี หรือมากกว่านั้นนะคะ อ่า ใบนี้เด้งออกมา เอา สิบดาบ สิบดาบ นี่ เป็นไปได้นะว่าคุณเคยปฏิเสธเขาแล้ว คุณเคยปฏิเสธเขาไปแล้วในความคลุมเครือนั้น มาแรงอีกแล้วพลังงานแอบรักแอบชอบ จะต่อจากแรนดอมที่มีคนแอบคลั่งรักคุณหนักมากแทบจะบ้าไปแล้ว คลิปนั้นหรือเปล่า อัศวินถือไม้นะคะ คนคนนี้อาจจะมีช่วงเวลากลางคืนที่แตกต่างจากคุณเนาะ คือเหมือนอยู่กันคนละขั้วโลกอะ่ะ เออ กลางวันของคุณอาจจะเป็นกลางคืนของเขา แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะเดินทางไกลหรือเป็นนักเดินทาง ชอบเดินทาง หรือมีที่ทำงานอะไรที่แบบเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล เดินทางไกลอะนะคะ อาจจะเป็นไกด์เป็น เอ่อ นักท่องเที่ยว หรือเป็นอะไรที่แบบทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอะคนเนี้ย เป็นกัปตัน เป็นแอร์ก็ได้นะ ที่เกี่ยวกับการบินโอ้ The Tower The Tower อืม คนคนนี้เขารักคุณมากเลยนะ ต้องขอย้ำอีกทีนึงว่าเขารักคุณมากจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วนะ จะระเบิดไปแล้วอะ <laughs> The Tower Six of Pentacles เขาอยากได้โอกาสจากคุณนะนะคะ ถ้าเป็นพลังงานคนเก่า มีคนเก่าด้วยนะ แทรกขึ้นมาแต่นิดหน่อยนะคะ คนเก่าคนนี้ก็เป็นไปได้ว่า แค่รู้สึกผิด แต่เขาไม่ได้อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ พลังงานของคนเก่าที่แบบ หายกันไปนานแล้วอะ คนคนนี้ก็คิดถึงคุณเหมือนกัน แต่ว่าน้อยนะคะ แต่คนคนนี้อยากที่จะ ได้โอกาสอยู่นะ มีสองคนเห็นไหม เด็กน้อยสองคนนี้นะคะ เป็นคนที่แอบชอบคุณ คลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้ ตามตื้อตามจีบคุณ นะ พยายามเข้าหาคุณ แต่คุณปฏิเสธเขา แล้วก็มีพลังงานคนเก่าๆ เก่าที่แบบเก่านานแล้วอะ ไม่ใช่เก่าที่เพิ่งมีประเด็นนะคะ เพิ่งมีประเด็นก็มี แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบ คืนดีกันแล้ว หรือว่า move on อะไรอย่างเงี้ย เคลียร์กันแล้วเนี่ยนะคะ อืม บางคนคุณอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้ มีแฟนใหม่ คบกับคนใหม่อยู่ในตอนนี้นะคะ โอ้ The Magician นะ คนคนนี้อาจจะ มูนะ มู ร้องขอ เฝ้าร้องขออธิษฐานให้ได้เจอกับคุณ หรืออาจจะมีการ ก็ ก็ ก็ร้องขอนั่นแหละ ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้ เออ ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้เท่าไหร่ เพราะมีไพ่ The Hierophant ขึ้นนะคะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าการที่ ขอพร ร้องขออธิษฐาน คุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อืม ขอให้คุณ เห็นใจ ขอให้คุณเปิดโอกาสให้เขา ขอให้เขาได้มีโอกาส ได้สานสัมพันธ์ หรือได้ทำอะไรให้คุณ นี่ค่ะ อยากเป็นคนนั้น <laughs> อยู่ดีเพลงนี้ก็ขึ้นมา อ่ะ และเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมนะคะ ผ่านไพ่ทาโร่นะ อ่ะ เด้งออกมาเลยสองใบ เขาอยากบอกว่าคุณคือแรงบันดาลใจ คุณเป็น แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเขาในแต่ละวันนะคะ เขาตื่นขึ้นมา เขาก็ต้อง ดูรูปของคุณ เปิดดูสื่อออนไลน์ของคุณ ช่องทางที่จะได้พบได้เจอคุณ แล้ว ทำให้เขามีความสุข คนคนนี้ คนคนนี้ ชีวิต ชีวิตของคนคนนี้อาจจะเคยเจอเรื่องแย่ๆมาในชีวิตแล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะเคยอยู่ในจุดที่แบบ โอ้ทรหดอะ แห้งแล้งทะเลทราย เกิดมาจากครอบครัวที่ เหมือนอยู่ในกรอบ ได้รับความกดดันสูง ต้องดิ้นรน ต้องแบบ ต่อสู้ พยายามอย่างมาก เพื่อให้ได้เป็นอิสระในชีวิต เนี่ยคนคนนี้เนี่ย เคยอยู่ในที่มืดมิดมาก่อนนะคะ แต่พอได้เจอคุณเนี่ย คุณเหมือนมีพลังงานของความสดใส เห็นไหม เด็กน้อยเหมือนผีเสื้อที่เต้นรำ โอ้เขารู้สึก เขารู้สึกเหมือนผีเสื้อโบยบินนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนผีเสื้อมาบินในท้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นะคะ The Chariot อืม บางคนเนี่ย ต่อให้เขาจะอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็ จะมาหาคุณนะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขา คนคนนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานของเขาเพื่อให้ได้มาอยู่ใกล้คุณอะ เนี่ย The Chariot เข้ามาแล้วเนี่ยค่ะเขาพร้อม แต่ว่า คอตกนิดหน่อยนะ เพราะว่า เฮ้ย ได้แต่คิดนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณจริงๆด้วยเหมือนไพ่ใบนี้นะคะ เอาติดมาอีกแล้ว โอ้ The Lover แล้วก็สิบเหรียญเขารักคุณ เขารักคุณ แล้วก็เขาก็อยากจะบอกคุณอีกว่า เขาเคยฝันนะ เขาเคยฝันเห็นคุณ เหมือนเขาเคยฝันเห็นคุณ ภาพคุณกับเขาที่ นอนอยู่ด้วยกันนี่เพ้อแหละ เพ้อ เพ้อฝัน <laughs> เพ้อฝันของจริง <laughs> เนี่ย เออ ยังไงคนคนนี้ก็เชื่อว่าคุณคือคู่ของเขาอะ เห็นไหม สิบเหรียญ แล้วเขาก็ อยากที่จะใช้ชีวิต คู่กับคุณน่ะ ลงหลักปักฐาน สร้างครอบครัวที่มั่นคง อยากมีลูกชาย กับคุณนะคะ ถ้าคนคนนี้ค่ะแบบว่า เออ ถ้าเขาเลือกได้เขาอยากจะมีลูกผู้ชายนะ กับคุณ อืม นี่คือสิ่งที่เขา อยากบอกกับคุณ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งสิ อืม King of Cup เขาเฝ้ามองคุณจากที่ไกลๆนะคะ และก็หวังว่าคุณจะได้รับรู้ถึง ความรู้สึกของเขานะคะ ความในใจของเขาผ่าน เสียงเพลง ผ่านแม่น้ำ ผ่าน อืม เขาบอกว่าเขาฝาก เขาฝากความรักของเขา ผ่าน เอ่อ สายลม เสียงเพลง แม่น้ำ ท้องฟ้า <laughs> มาหาคุณนะ คนนี้โอ้ เพ้อ เพ้อมาก เพ้อหนักมากนะคะ คือค่ำคืนเนี่ย เห็นดวงดาว เห็นอะไร เออ เธอเหมือนแสงดาว เธอเหมือนดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ฮะ เมื่อไหร่หนอ ฉันจะมีโอกาสนั้นไหมหนอ โอ้ย คำควรพัฒนา แม่หมอเนี่ย คำควรพัฒนา เอาจริงแบบไพ่ของเขามันเป็นอาการเพ้ออะแล้วใต้สำรับเป็น แปดถ้วยเห็นไหมไม่อาจจะเข้าใกล้คุณได้เลย เห็นไหมอะพูดถึงดวงดาวเนี่ย ก็ดวงดาวจริงนะนี่ นี่เฝ้าอธิษฐาน เฝ้าอธิษฐาน <laughs> ขอเธอข้ามผ่านภัยร้ายโอ้ยคนคนนี้นะถ้าหากว่าเขารู้ว่าคุณอะ ทุกข์ถ้าเขารู้ว่าคุณอะเจอเรื่องแย่ๆนะหรือถ้าหากว่าแฟนปัจจุบันของคุณนะถ้าเขารู้ว่า คนนั้นน่ะทำให้คุณเสียใจ ผิดหวัง โศกเศร้า นะ วันไหนที่คุณไม่ยิ้มวันไหนที่คุณแบบเออเงียบๆหายไปจากสื่อออนไลน์โอ้คนคนนี้เขาจะแบบเป็นห่วงคุณมากว่า คุณเออยังสบายดีไหมเขาคนนั้นดีกับเธอหรือเปล่า คนคนนั้นของเธอเขาดีกับเธอหรือเปล่า <laughs> จริงค่ะนี่แหละสิ่งที่คนคนนี้อยากบอกคุณ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Romance Angel นะคะบอก แนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะว่าเป็นในรูปแบบไหนได้นะ โอ้โห romantic feeling คนคนนี้เขาเป็นคนที่โรแมนติกมากนะคะ ถ้าหากว่าคุณกับเขาได้พบเจอกันหรือได้เป็นคู่กันเนี่ยเขาจะโรแมนติกกับคุณมากเลย อ่ะมาอีกแล้วฮันนีมูน โรแมนติกจริงๆเขาคนนี้นะรู้สึกถึงว่าเขาอยากที่จะพาคุณนั่งเรือ เอ่อ ถ้าได้มีโอกาสสักครั้งฉันจะแบบพาเธอไปฮันนีมูนลงเรือล่องเรือ กินอาหารแล้วก็ดินเนอร์ ใต้แสงเทียน <laughs> อย่างนั้นจริงๆค่ะ อ๋อเคมีที่โอ้มีเคมีที่เข้ากันมากๆนะคะ คนคนนี้เขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยอะรู้สึกว่า เขาเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอ่อนโยนมากๆนะอ่อนโยนอ่อนละมุน attraction โอ้ เพราะว่าคุณน่ะมีแรงดึงดูดมหาศาลนะคะคุณเป็นคนที่ใช้กฎของแรงดึงดูดได้ดีมากๆเลยแล้วคนคนนี้ก็ถูกคุณดึงดูดมาด้วยพลังงานการรักตัวเองของคุณนั่นเองนะคะ เขาก็เป็นสามารถเป็นเนื้อคู่ของคุณได้เพียงแต่ว่า ใน ช่วงชีวิตนี้อาจจะอยู่ไกลกันเกินไปนะคะ ไม่แน่นะคุณอาจจะได้ลงตัวกับเขาก็ได้นะคะในบั้นท้ายของชีวิต ถ้าคนคนนี้เขาไม่ถอดใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Fairy Heart นะคะจะบอกอะไรเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ที่จะเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ หรือจะบอกอะไรก็แล้วแต่ สะสางนะคะ เคลียร์ปัญหาจัดระเบียบ ให้คุณจัดการปัญหาของคุณนะคะ โฟกัสอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะ มีอะไรก็ทำไปนะคะ ไพ่บอก มีปัญหาอะไรก็แก้ไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องไปวาดหวังอะไรเยอะ อ้าว คำมั่นสัญญา เชื่อใจ รับผิดชอบ ให้โอกาส ข้อตกลง อืม ถ้าหากว่าใครที่เป็นคนโสด หรืออะไรอย่างนี้ หรือคุณมั่นใจว่าเขาโสด หรือว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ คุณก็โสด เขาก็โสดอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะให้โอกาสได้นะ คนคนนี้ เออ มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายลงเอยแต่งงานกันนะคะ อืม ติดมาสองสามใบ อ่ะ พอ อ่า กับดักถูกขังไปต่อไม่ได้ เห็นไหม ล่อลวง ก็ คนคิดว่าคนที่ถูกกับดักก็คือเขาเองนั่นแหละนะคะ เออ เขายังติดอยู่กับ กับดักรักของคุณนะคะ ลุ่มหลงในตัวคุณอยู่ เขาไม่สามารถที่จะไปได้ โอ้โห ไพ่ใบนี้มาอีกเขาวงกต หาทางออกไม่ได้คนคนนี้ ไม่สามารถ move on จากคุณได้นะคะ จากลาสิ้นสุด การเกิดใหม่ตัดจบ อ่า ถ้าใครที่มีแฟนแล้วนะคะ การที่คุณปฏิเสธกับเขาไปตรงๆนะคะ หรือพูดไปตรงๆนั่นแหละก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ เออ รู้สึกว่าอยากจะดูอีกสักใบหนึ่ง ใต้สำรับ อ้าว สื่อออนไลน์ โลกออนไลน์ แสดงตัวตนภาพลักษณ์นะคะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปนั่นแหละนะ ถ้าใช่ก็คือใช่ สักวันก็คงจะได้เจอ ก็คงจะมีโอกาสนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ก็ปล่อยไปนะคะ เออ จากลา ถ้าหากว่าตอนนี้ คือไพ่ให้คุณโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะ สิ่งไหนที่ถูกที่ควรก็ทำไป มีแฟนแล้วก็บอกไป เออ แต่ถ้าหากว่าไม่มีแฟนแต่คุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบเขา คุณก็บอก หรือถ้าใครอยากจะเปิดโอกาส ลองคบดูคุยดูก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้หมดอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์นี้ต้องมีอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะคะ ระยะทางห่างไกลแน่นอน เพราะมีออนไลน์เข้ามาเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ธาตุราศี คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็คนธาตุลมค่ะ กุมมิถุนตุล คนธาตุดิน อ่ะที่จริงก็เป็นด้วยทุกธาตุทุกราศีนั่นแหละนะคะ อ่ะก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย